สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ 28 เมษายน 2566 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L4018 SP นะครับของคุณแม่บุญประคองนะครับ อยู่บ้านแต้นะครับตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ เอ้ยเสียวเสียวเขียว มากับปลาเดียดกับเสี่ยวอุ่มคือเก่านะครับ อันนี้ลูกสาวก็ลูกเขยเพิ่นนะครับซื้อให้คุณพ่อเพิ่น เราก็ถ่ายคลิปคือกันเด้นั่น ครับอยู่เกาหลีใต้นะครับเพิ่นเฮ็ดงาน เกาหลีใต้ ดาวอยู่50%นะครับเซลกาซอย35,000นะครับใส่เงินเจ้าของอยู่200,000งวด ปีละ160,000นะครับ3 ปีไม่มีงวดย่อยไม่มีคนค้ำ เป็นลูกค้ากลุ่มมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลัง ได้ส่วนลดดอกเบี้ยอีก 0.5% ครับ เอาถอดแบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่พานซอยเพิ่นก่อนนะครับ เพราะว่าพานมันจะใส่ยากกว่า โรตารี่นะครับ <laughs> หลังจากที่ใส่กันโดนเติบนะครับเหงื่อแตกสะเลย <laughs> มาทานนะครับ <laughs> เนี่ยเฒ่าแก่โรงเหล้าเพิ่น จัดให้อ้าวปลาเดียด <laughs> อำเภอวารินชำราบนะครับห่างจากโชว์รูมผมอยู่ประมาณ30กิโลนะครับ บ่ถึง40ดอก มานี่ เขามาในซอย เดี๋ยวใส่คันถ่ายก่อน ใส่คันถ่ายก่อน บักสีดาเราก็แซ่บเว้ย <laughs> เพิ่นเฮ็ดบ้านข้างในหลังบักใหญ่นะครับ เบิดเป็นล้านกว่าว่าซั่นว้ายมาตรฐานแฮง นะครับ เดี๋ยวสิใส่คันถ่ายเพิ่นนะครับท่อไอเสียนี่เพิ่นซื้อเพิ่มนะครับนี่2,750มื้อนี้เซลกาส่ง2คันนะครับ แต่ว่า ก็เสียวลงเป็นคลิปละ มื้อละคันนะครับมันจังสิบ่ ซ้ำกัน <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งสิเบื่อกันก่อนนะครับ มานะครับ ชมการทดสอบรถนะครับ อันนี้คุณพ่อแฟนคุณแม่บุญประคองนะครับ เพิ่น พาพ่อมาหัดเบิ่งแนวสันจัดไปครับอยู่ข้างเงินเพิ่นนี่ละ นะครับ เหยียบคันเร่งพ่อเหยียบคันเร่ง <laughs> เหยียบคันเร่งน้ำครับเหยียบคันเร่งน้ำ แมน น่าเห็นบ่คุณน่ะไถลึกยังแกนโลก เอ้ยเอ้ยเป็นไดครับ อันดังยินๆนี่บ่ต้องตกใจนะครับเป็นสักกะหลาด พานนะครับ ตัวดันป่องมันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเฮา ใส่ไปสักพักมันก็หายถ้ามันบ่หายก็เอาน้ำมันหยอดครับ ครับ พ่อครับ พ่อครับเวลาเลี้ยวโค้งเฮายกหางก่อนเด้อครับเฮาจะเลี้ยวเลย เวลาเฮาเลี้ยวโค้งแม่นสินะยกก่อนให้ไถตรงอย่างเดียว ครับ น่ะ เป็นไดเราเก่งของเราอยู่เด้นี่ <laughs> ครับลูกเขยกับลูกสาวซื้อให้นะครับมาตรฐานแฮง เข้าไหมเหยียบคลัตช์ก่อนครับเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์ อยากลงเนี่ยอยากลงเนี่ยรถปิกอัพเกียร์ออโต้นะครับ <laughs> เราได้เหยียบคลัตช์ได้ปิกอัพเราเหยียบเป็นผุ่งเลยนะ เงื่อนเราก็เฮ็ดเองหลังบักงามเลยครับนี่เราเฮ็ดเองเราเดี๋ยวนี้ผมไปสอนมาเบิดละ <laughs> พูดเป็นไดครับ อ้ายเพิ่นว่าลูกเขยเพิ่นว่าเอาผานไถลึกยังแกนโลกให้ผมอยู่บ่ล่ะว่าซั่น นี่ละครับจัดให้เลยนี่ เป็นไดเขาดีบ่ ปวดขาดปวดปานขี้ใส่ลวด <laughs> นะเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นดันล่องเบิงนะครับ แต่ว่าผมต้องขึ้นไปเทิงรถนำครับกะสิถ่ายยากเนี่ย ครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่นไถให้เบิ่งก่อนนะครับ สอนจนเป็นล่ะครับจังสิพากันเมื่อนะครับ ล่องเบิ่งนะครับ พุ่นคุณแม่เพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกันเด้พุ่นเสื้อเหลืองๆพุ่น <laughs> ตามหลักแล้วเฮาไถนะครับเฮาสิเอาล้อหลังลงในร่องนะครับแต่นี่คุณพ่อเพิ่นยังใหม่ นะครับ พ่อเพิ่นยังใหม่ก็เลย บ่เป็นหยังครับไถไปเลยบ่แม่นไถนาครับเป็นเดิน <laughs> เดินล่ามงัวครับคุณมั่นเพิ่นจังซี่ เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวพอกันไหมมืออื่นนะครับ อยู่บันโดดกับธงศรีอุดมนะครับบันโดดนี่ MU 57นะครับ ธงศรีอุดมนี่40แรงนะครับแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ เงินสดมาตรฐาน <laughs> ครับของแถมกับจัดซองลำพวงคือเก่านะครับ เอาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ